เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยในครั้งนี้ พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่องเสือภูเขา และเรื่องราวงานสร้างของคมน์ อรรฆเดชผู้กำกับสไตล์คิวบู ที่ไม่เหมือนใคร เรื่องเสือภูเขา บริษัทผู้สร้างคือโคลิเซียมฟิล์ม โดยพรพิมลมั่นฤทัยเสนอ ภาพยนตร์มาตรฐานการต่อสู้ทุกรูปแบบ แมวแค้นแมวเจ็บแมวล่า เสือเจ็บเสือแค้นเสือฆ่า จากบทประพันธ์ของชาติอินทรี นำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี จารุณีสุขสวัสดิ์ นิดอลิสา เด็กชายออสจินตานุช มานพอัศวเทพ ดามดัสกร ลักษณ์อภิชาติ ฤทธิ์ลือชา สมศักดิ์ชัยสงคราม ฉัตรมงคลชัย พิภพ ผู้พินโย กำกับการแสดงโดยคมน์ อรรฆเดช อำนวยการสร้างโดยพรพิมลมั่นฤทัย เป็นภาพยนตร์ สามสิบห้า มอมอบันทึกเสียงในฟิล์ม เข้าฉายเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เรื่องราวของแมวหนุ่มนักสู้ เล่าทง แสดงโดยสรพงษ์ชาตรี ที่ถูกตามล่าจากเจเย แสดงโดยดามดัสกร หัวหน้าเผ่ามูเซอร์ดำ โดยความแค้นที่เล่าทงฆ่าน้องชายของมันตาย แม้เล่าทงและลูกเมียจะหนีไปที่ใด เจเยก็จะตามล่าและทำร้ายผู้คนรอบข้างของเหล่าทง ไม่เว้นแม้แต่ น้าจ่าแสดงโดยจารุณีสุขสวัสดิ์แมวสาวที่ช่วยเหลือครอบครัวของเหล่าทง ที่ต้องสูญเสียพ่อไปด้วยฝีมือของเจเย หนทางเดียวที่เล่าทง และครอบครัวจะอยู่ได้อย่างสงบมีเพียงแต่ต้องดับชีวิตของเจเยลงให้ได้ จากพล็อตเรื่องสุดเท่ของชาติอินทรี จากนิตยสารบางกอก ถือเป็นชุมทางหนังบู๊ ในยุคเวลานั้น ให้อารมณ์คล้ายๆกับหนังคาวบอยอินเดียแดง โดยแจกบทให้กับหนุ่มชาวเขาหลายเผ่าสมมติขึ้นมาเป็นฝ่ายร้ายกับฝ่ายดี แม้จะพาดพิงชนเผ่าทั้งมงมูเซอร์ แต่ก็ไม่ส่งผลให้มีการประท้วงแต่อย่างใด ถ้าเป็นยุคนี้คงจะยาก โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงแมว หนังเร้าใจด้วยการเดินเรื่องกระชับ ที่เด่นมากคือ การแสดงเข้าถึงบทบาทของสรพงษ์ชาตรีและจารุณีสุขสวัสดิ์ ก็ถือว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นปีทองของเปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์ที่หนังบูอย่างเสือภูเขา เปิดโอกาสให้เธอได้ใช้พลังเตะต่อยอย่างเต็มที่ ในขณะที่ รุจ รณภพ ก็มอบบทบู๊และชีวิตให้เธอเข้าไปลุยดงมาแล้วในบ้านทรายทอง จึงกลายมาเป็นหนังทำเงินถล่มทลายทั้งสองเรื่อง หลังจากนี้ไม่ต้องพูดถึงชื่อของจารุณีสุขสวัสดิ์ก็กลายเป็นนางเอกคิวทองที่ใครๆก็ต้องการตัวเธออย่างมาก ซึ่งอันที่จริงแล้ว ถ้าดูจากผลงานของจารุณีสุขสวัสดิ์ทั้งหมด จะเห็นได้ว่า เธอเล่นหนังบู๊จริงๆไม่มากเท่ากับหนังชีวิตในสไตล์แก่นแก้ว ที่เปิดโอกาสให้ได้บู๊อย่างลูกสาวกำนัน นายอำเภอคนใหม่ ลูกสาวคนใหม่ นางแมวป่า ไอ้หนึ่ง แม่แตงร่มใบเป็นต้น สำหรับจุดเด่นผลงานบู๊สไตล์คม อรรฆเดช ที่มีผู้กำกับไม่กี่คนที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง พร้อมจะเป็นต้นแบบ มากไปกว่าลอกเลียนแบบใคร และจากความสำเร็จของเสือภูเขา ก็ทำให้คม อรรฆเดช ได้มีสไตล์เฉพาะตัวอันโดดเด่น จนเราได้เห็นกลิ่นอายแบบหนังบู๊สไตล์คม อรรฆเดช ในผลงานของเขาและค่ายโคลิเซียม ในอีกหลายๆเรื่องต่อมา อย่างเช่น ที่เลือกเรื่องติดดินและกินใจ เนื้อหาของหนังส่วนใหญ่ของคม อรรฆเดชจะเลือกเรื่องที่ใกล้ตัวของชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ที่มีส่วนผสมของดราม่า เพื่อสร้างอารมณ์ร่วมได้อย่างดีก่อนจะเข้าสู่ปฏิบัติการล้างแค้นหรือล้างอิทธิพล อย่างเช่นไผ่กำเพิง ลูกขวาน มหาหิน เสือภูเขา เจ้าพายุ พยัคฆ์ยิเก ข้ามากับพระ ไอ้ผางรอฟอทอ ปรัดเพชรบ่อทอย ไอ้หนูภูทร ลุยลำมนา แต่ละเรื่องล้วนแต่มีการวางแผนการตลาดที่แยบยล ตั้งแต่บทประพันธ์ที่มาจากนักเขียนชื่อดังแห่งยุค นักเขียนบทที่มือฉมังอย่าง สออัศรจินดา บัณฑิตฤทธิกล ซึ่งมักจะเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องที่โน้มน้าวอารมณ์ก่อนที่จะขึ้นเครดิตไตเติ้ล และในเครดิตไตเติ้ลต้นเรื่องนี้เอง ที่คม อรรฆเดชจะปล่อยเพลงนำมาสร้างอารมณ์ให้แฟนๆฮึกเหิม จากฝีมือประพันธ์เพลงและดนตรีของครูชาลีอินทรวิจิตร และเสียงร้องของสันติลุนเพ นักร้องเพลงปลุกใจหรือไม่ก็ดอนสรเบียบก็มาอย่างถูกโฉลกกับหนังบู๊สไตล์คมยิ่งนักรางวัลตุ๊กตาทองเพลงนั้นยอดเยี่ยมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ของครูชาลีอินทรวิจิตรก็มาจากภาพยนตร์เรื่องเพชรตัดหยกยืนยันประกันคุณภาพเป็นอย่างดี แน่นอนว่าการจะเป็นเจ้าแห่งหนังบู๊นั้น ก็ต้องทุ่มเททุ่มทุน และมีดีไซน์แปลกตาออกไป คม อรรฆเดชก็ทำได้จนถึงล้ำมาตรฐานของภาพยนตร์ไทยไป ตั้งแต่ไผ่กำเพอ ที่มีกองทัพช้างเข้าตะลุยเหล่าร้ายกลางใจเมือง เผาขน ก็มีฉากรถเก๋งพุ่งลงตึกสูง เสือภูเขา ก็จับหนูน้อยแขวนไว้บนต้นไม้สูงลิบ ให้พ่อปีนขึ้นไปช่วย จนตกเป็นเป้าให้เหล่าร้ายซุ่มยิงอย่างหวาดเสียว ในภาพยนตร์เรื่องเจ้าพายุก็จับสรพงษ์ชาตรี ขึ้นมาเตะต่อยกับผู้ร้าย บนท่อนซุงที่ถูกเครนยกขึ้นไปกลางอากาศ ในภาพยนตร์เรื่องทับทิมโทน ก็ให้บินบรรลือฤทธิ์กลายเป็นคนบิน และในพยัคฆ์ยี่เก ก็นำเครื่องร่อนมาเข้าฉากไล่ล่าอย่างตื่นเต้น แม้แต่ข้ามากับพระ ก็ยังอุตส่าห์ให้หลวงพ่อ เหาะลงเหวด้วยกรดธุดงค์ หนังบู๊ของคม อรรฆเดชนั้น ที่นำเด่นด้วยฉากบู๊ยังขาดไม่ได้เด็ดขาด นอกจากจะยิงกันตับแลบแล้ว ยังมีการดวลการประชันการตาต่อตาฟันต่อฟัน แบบหมัดต่อหมัด ถึงใจพระเดชพระคุณเป็นอย่างยิ่ง โดยมีทองก้อนสีทับทิม เป็นครูฝึกคู่ใจ รวมถึงพันนาฤทธิไกรที่สมทบอยู่ในทีม ฉากเตะต่อยตีลังกาแบบไหน ผสมศิลปะป้องกันตัวมือเปล่า จากหลายชาติก็ทำให้หนังดูมันขึ้นกว่าเดิม ยิงกันธรรมดาไป โดยเฉพาะลักษณ์อภิชาติ ดาวบู๊กระดูกเหล็ก ที่ทำได้เด่นทุกๆเรื่อง แม้ยอมเปลืองตัวจนเจ็บตัวจริงๆ นับครั้งไม่ถ้วน น่านับถือจริงๆ คม อรรฆเดชใช้ชื่อว่าคชสารในการตัดต่อลำดับภาพด้วยตนเอง กับการทำงานอีกตำแหน่งหนึ่งจากการกำกับทำให้ได้ภาพและอารมณ์อย่างต่อเนื่องของเรื่องตามที่ต้องการจริงๆ เพราะเขาทำได้ดีในทุกๆเรื่อง หนังบู๊ของคม อรรฆเดชจึงดูสนุกกระชับ ฉับไวและถึงใจจริงๆ รางวัลตุ๊กตาทองตัดต่อลำดับภาพยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องตำรวจเหล็กในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า การันตีความมัน ไม่เพียงแต่ที่จะเดินเรื่องกระชับ หนังของคม อรรฆเดชมักจะมีบทตลกขำๆแทรกเป็นกิมมิคอยู่เล็กๆน้อยๆ และทำได้โดยไม่เสียอรรถรสหลัก ที่ทำได้เนียนก็คือมุกขำๆมักที่มักจะมากับคิวบูโดยเฉพาะจากฝีมือของลักษณ์อภิชาติ พิภพภู่ภิญโญ สมศักดิ์ชัยสงคราม สองคนหลังนี้กลายเป็นคู่หูจอมฮาในหนังหลายเรื่องของคม อรรฆเดช สมทบด้วยเป็ดเชิญยิ้ม และโน้ตเชิญยิ้ม ที่แอบมาซุ่มฝึกประสบการณ์ไว้นานแล้ว ก็จะกลายเป็นผู้กำกับ ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้หนังบู๊ดูหวาดเสียว และดูแล้วมันเร้าอารมณ์ก็คือมุมกล้อง ที่ถ่ายทอดอารมณ์ภาพอย่างตื่นตาตื่นใจ และคม อรรฆเดชก็สร้างทีมงานมืออาชีพของเขามาอย่างแข็งแกร่ง หนังบู๊ของคม อรรฆเดชนั้น จึงมันไม่เหมือนใคร จากฝีมือของตากล้องคู่ใจอย่างพิพัฒน์พยัคฆะ ถือว่ามือตุ๊กตาทองจากภาพยนตร์เรื่องไอ้ผามรอฟอทอในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่ สิบห้า ไม่ใช่แค่สร้างผลงานของคม อัครเดชเท่านั้น ตลอดเส้นทางการสร้างหนังไทยอันยาวนานของคม อัครเดชเขาป้อนงานให้กับเพื่อนพ้องรุ่นพี่รุ่นครูเสมอมา นอกจากนี้ ทีมงานเบื้องหลัง ก็ยังได้รับการสนับสนุน มาร่วมกันเป็นอย่างดี แม้หลายคนจะไต่เต้าขึ้นสู่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้น อย่างโมดูวรรณยกก็กลายเป็นผู้กำกับมากฝีมือ ทองก้อนสีทับทิมก็มาเป็นครูฝึกสตันระดับมืออาชีพ ตัวประกอบที่ไม่มีบทพูด ได้แต่เตะต่อยสะบัดช่อในหนังแทบทุกเรื่อง ในตอนนั้นก็คือพันนาฤทธิไกร ยุคที่ไม่มีชื่อเสียงขึ้นมาบนจอ เพราะเป็นเพียงแต่ตัวประกอบอดทน ดาวตลกรุ่นหนุ่มที่ยังกระตอกกระแตะอยู่ในวงการ อย่างโน้ตเชิญยิ้ม และเป็ดเชิญยิ้ม ก็ยังซ่องสุมฝีมือในกองถ่ายของคม อัครเดชมาก่อน ที่น่าภาคภูมิใจก็คือน้ำใจของดาวบู๊กระดูกเหล็ก อย่างลักษณ์อภิชาติ ที่คอยช่วยสอนคิวบู๊ให้กับทั้งจารุณีสุขสวัสดิ์หม่อมหลวงสิริวัลสุริยงมาแล้ว นอกจากนี้คม อัครเดชก็ยังปั้นดาราคุณภาพอีกหลายคน อย่างเช่น บินบรรลือฤทธิ์มาชาวัฒนพานิช หม่อมหลวงสิริวัลสุริยง อำนาจอนุรักษ์ ซึ่งแต่ละคนล้วนได้รับรางวัลประกันฝีมือ และนี่คือเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยกับภาพยนตร์ไทยเรื่องเสือภูเขา พร้อมทั้งบันทึกเรื่องราวของคม อัครเดช ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืม กด subscribe ติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆ ของทางช่อง Cinemaya ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย เรื่องย่อหนังไทย สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีต และคลิปอื่นๆที่จะตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่อง ในทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ